หน้าโอกาสนี้ไปเป็นโอกาสอันดีที่เราทุกคนยังมีชีวิตอยู่ความเจ็บไข้ได้ป่วยรุนแรงก็ไม่มีจงพากันตั้งอกตั้งใจนั่งสมาธิภาวนา สงบก,กายสงบวาจาสงบจิตนั่งขัดสมาธิให้ได้ทุกๆุกคนเมื่อนั่งเสร็จเรียบร้อยตั้งใจบริกรรมเอาพุทธคุณเป็นอารมณ์พุทธคุณคณประพุทธเจ้านั้น เป็นของดีวิเศษผู้ใดเลื่อมใสในคุณกับพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัดไว้ว่าผู้นั้นยังมีชีวิตอยู่ก็จะมีความสุขกายสบายใจเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจย่อมไม่เกิดมีขึ้นแก่บุคคลผู้นั้น คเพื่อเลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้าในทานศีลภาวานาที่พระองค์บำเพ็ญมามากมายจนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแค่นั้นเราต้องเจริญน,นึกถึงกราบไหว้บูชาด้วยเสียนกล้าว เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นยากที่จะได้มาอุบัติบังเกิดขึ้นในโลกแต่ละครั้งละคร่าวเรามีชีวิตได้กราบไหว้บูชาคุณพระพุทธเจ้าได้กราบไหว้คุณพระธรรมได้กราบไหว้คุณพระอริยสงฆ์เป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ไพศาล แม้บุคคลผู้นั้นไม่ว่าใครๆในโลกนี้เขาตายไปเมื่อใดเวลาใดก็จะไม่ไปโซอบายไม่ไปเกิดเป็นสัตว์สิ่งเดรัจฉานเขาเหล่านั้นจะไปสู่สวรรค์เทวโลกพมรมโลกจนถึงนิพถาน เพราะความเลื่อมใสศรัทธาเขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทางกายวาจาจิตตามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนอย่างไรเขาก็ทำตามอย่างนั้นพระพุทธเจ้าเวลาเรานั่งสมาธิภาวนานั้นไม่ต้องคิดไปหาท่านอยู่ที่โน้นที่นี่ พระพุทธเจ้าพระองค์สอนว่าให้น้อมเข้ามาอยู่ในใจพระพุทธเจ้าอยู่ในใจพระพุทธเจ้าอยู่ที่นี่พระพุทธเจ้าอยู่ที่เรากราบไหว้บูชาละลึกถึงพระธรรมประสงค์ก็อยู่ที่นี้ให้น้อมเข้ามารวมเข้ามาสงบเข้ามาตั้งให้มัน่น สง,งบโยให้ได้ทุกเวลาเตืนเอนจิตใจของตัวเองว่าอยาได้ประมาทมรณะภัยคือความตายนั้นมันใกล้เข้ามาขยับเข้ามาใกล้ที่สุดเราคิดเอาเองว่ายังไกลอยู่เพราะเรายังเด็กอยู่ยังหนุ่มอยู่ยังแข็งแรงอยู่ แม่แก่เท่าแล้วก็ยังเดินไปมาได้โย่แห้นั่นอย่าได้นิ่งนอนใจการภาวนาละกิเลสให้หมดสิ้นไปก่อนซึ่งความตายนั้นเป็นดีวิเศษไม่มีอะไรดีวิเศษเท่าเทียมการภาวนาไม่มีอะไรสิ้นเปลือง นั่งโยก็ภาวนาพุโทโธได้ยังไม่หลับก็ภาวนาพุโทโธได้หลับแล้วก็แล้วไปตื่นขึ้นมาก็พุโทโธเป็นที่พึ่งเตือนจิตเตือนใจของเราให้ได้ทุกเวลาพระพุทธเจ้าอยู่ในใจพระพุทธเจ้าอยู่ภายใน เป็นโอบายเตือนใจไม่ให้ใจคิดฟุ้งซ่านไปภายนอกเมื่อคิดฟุ้งซ่านไปภายนอกแร้กว่าห่างไกลจากพระพุทธเจ้าห่างไกลจากพระธรรมห่างไกลจากพระสงฆ์พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ท่านจึงให้น้อมเข้ามาในเวลาปัจจุบันนั้นว่าพระพุทธเจ้าอยู่นี่พระธรรมอยู่นี่พระสงฆ์อยู่นี่ ไม่ควรคิดฟุ้งซ่านไปที่อื่นเมื่อผู้มองเห็นว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่นี้ก็ภาวนาอยู่ที่นี้สงบกายสงบวาจาสงบจิตอยู่ที่นี้นั่นแหละได้ชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีโยภายในพุทโธพระพุทธเจ้าไม่ได้ไปที่ไหน องค์ของท่านไปสู่นิพพานเป็นเรื่องของท่านส่วนพระธรรมพระวินัยข้อห้ามต่างๆมีอยู่ในโลกมีอยู่ในพุทธศาสนาพระองค์ทรงประดิษฐานไว้ให้เราท่านทั้งหลายได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบประกอบในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล จะได้นำมาภาวน,นาทำความเพียนละกิเลสเพราะว่ากิเลสความโกรธกิเลสความโลภก,กิเลสความหลงนั้นมันมีอยู่ในตัวในกายวาจาจิตของคนของสัตว์ทั้งหลายของเทวดายินพรมใครๆก็ตามา่ายังอยู่ในโลกนี้ จิเลสเหล่านี้มันจะหุ้มห่อล้อมรอบก,กายวาจาจิตของบุคคลตัวนั้นอยู่ถ้าผู้นั้นไม่ปฏิบัติบูชาภาวนาจิเลสทั้งหลายลาคะโทสาโมะมันจะล่มโจมตีเอาฆ่าทำลายให้ผู้ปฏิบัติธรรมนั้นท้อแท้ออนแอในหัวใจ จะไม่ลุกขึ้นภาวานาได้เลยเมื่อเราตื่นแล้ว,ลลวรู้สึกแล้วสูงทรงก็คือว่าทรงออกจากกิเลสราคะโทสะโมหะไม่ต้องไปยึดเอาถือเอากิเลสราคะโทสะโมหะในโลกจงเป็นผู้ปล่อยวางเลิกและวางเฉยให้ได้ ทำใจให้สงบตั้งมัน่นรวบรวมเอาจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวในใจของเราให้ได้เมื่อจิตใจดวงนี้มีความสงบตั้งมั่นอยู่ในกายในจิตอยู่ภายในความว่าเววิตกวิจารณ์ก็ไม่มีเรียกว่าพุทธโธอยู่ในดวงใจพุทธะพุทธโธอยู่ในดวงใจ ไม่ต้องไปหาที่อื่นหาไปที่อื่นหลงไปที่อื่นนอกจากจิตใจของตัวเองชื่อว่าเป็นคนหลงคนพาลคนเมาคนไม่ภาวานาคนไม่ตั้งอกตั้งใจไม่ทำใจของตัวเองให้มีความสงบหลับจึงได้เล่าร้อนด้วยกิเลสตัณหามานะิติ ไม่มีที่จบที่สิ้นได้แล้วว่าตัณหาพาเป็นไปในใจมนุษย์คนเราเคือการมะตัณหาความรักใคร่พอใจในกามทั้งหลายภาวะตัณหาความยินดีพอใจในพบต่างๆในที่อยู่อาศัย เวภาวะตัณหาแล้ว่าตัณหาไม่อยากเป็นโน่นเป็นนี้อะไรตอนนี้อะไรมันจุกจิกอยู่ตลอดการไม่เลิกละไม่ตัดให้มันขาดเมื่อตัณหาเหล่านี้มันไม่ขาดจะบั้นหันแหลกลงไปแล้วที่เสาเหงานอนก็อยู่ที่นั้นทุ่งซ่านลำคาญก็อยู่ที่นั้น กามฉันก็อยู่ที่นั่นพยาบาทก็อยู่ที่นั่นทีนมิตะความร่วงเหาเหานอนก็อยู่ที่ใจความสงสัยในธรรมความสงสัยในโลกก็สงสัยอยู่อย่างนั้นเพราะว่ากิเลสนิวรมันมีอยู่ ความฟุ้งซ่านลำคาญคือว่าไม่ตั้งใจภาวนาจริงๆถ้าตั้งใจภาวนาจริงๆเนึกเอาพุทธคุณทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกอยู่จะไปวุ่นวายอะไรภายนอกนั้นพุทโธอ,อยู่ที่นี้พุทโธอ,อยู่ที่ใจพุทโธอ,อยู่ที่กายพุทโธอ,อยู่ที่วาจาพุทโธอ,อยู่ที่จิตใจสงบ จิตใจตั้งมั่นจิตใจเชื่อร่วมใสในพุทธศาสนาจริงๆโยที่นี้ปัจจตังเวทิตาโพวิญโยติวิญโยชนทางหลายผู้ปฏิบัติทางหลายซึ่งรูปแยงปัจจตังจำเพาะจิตเจิตใจดวงผู้รู้โยที่ไหนก็ต้องมาสงบระง,งับอยู่ที่นี้ ทำความเปียนแพ่งโยในจิตในใจของตัวเองดีกว่าปล่อยให้ฟุ้งซ่านลำคาญไปตามอำนาจกิเลสความโกรธบังคับให้เป็นไปกิเลสความโลภบังคับให้เป็นไปกิเลสความหลงบังคับให้เป็นไปเธอไม่ตั้งใจรวบรวมจิตใจของตัวเองจิตใจมันก็ ไม่มีทางสงบประงับได้ทาหาวารวบรวมกำลังเข้ามาตั้งภายในพุโทโธให้ได้ทุกลมหายใจเข้าหายใจออกและลมหายใจเข้าออกก็ให้มองเห็นว่าอายุหรือว่าชีวิตของสัตท,ทั้งร้ายมันห้อยอยู่แค่ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เอง ตราบใดลมหายใจยังมีอยู่ก็คือว่ายังมีชีวิตอยู่นั่นเองถ้าลมหายใจในี่แหละขาดสะบั้นหันแหลกลงไปเมื่อใดเวลาใดแล้วบุคคลผู้นั้นก็จะเหลือแต่สิ่งปฏิกูลเปือยเน่าฟุพังเท่านั้นเองพุทโธไม่จะอ,อยู่อน,นาคตพุธโธไม่จะอ,อยู่อดีต พุทโธอยู่ในปัจจุบันพุทโธมีอยู่เดี๋ยวนี้ขนานี้แล้วกราบไหว้บูชาพุทโธอยู่ในดวงใจเมื่อพุทโธอยู่ในดวงใจใจของเราก็ให้มาอยู่ในเนื้อในตัวในจิตในใจนี้วควบคุมรักษาเอาดวงจิตดวงใจของตนไม่ให้เกิดความประมาทัมเมา ใจคนเราเมื่อมันประมาทมัวเมาแล้วเรียกว่าไม่รู้สึตัววุ่นวายไปหมดถ้ารวบรวมเข้ามาให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกใครเป็นผู้รู้ว่าลมหายใจก็คือจิตใจของคนเรานั่นเองลมเข้าไปลมออกมาเป็นเรื่องของธาตุลม รูปร่างกายของคนเราที่เรามานั่งอยู่นี่ก็คือว่าธาตุดินธาตุดินก็เหมือนดินภายนอกนั่นแหละธาตุน้ําก็เหมือนน้ําภายนอกแต่มันมาอยู่ในเนื้อในหนังนี้ก็เรียกว่าเป็นธาตุน้ําภายในธาตุไฟได้แก่ความอบอุ่นความร้อนธาตุลมได้แก่ลมหายใจเข้าออก ร่างกายของคนทั้งหลายก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมรวมจิตใจเข้ามาตั้งภายในอย่าให้จิตใจมันว่าวุ่นไปโยใต้อำนาจกิเลกธรรมดากิเลสนั้นท่านเปีียกอุปมาเหมือนคนตาบอดธรรมดาคนตาบอด ทั้งสองข้างจะไปทางไหนทางไหนย่อมไม่สะดวกเพราะตาบอดเพราะไม่เห็นด้วยตนเองว่าที่ไหนสูงที่ไหนต่ำที่ไหนเป็นหลุมเป็นบอ่อที่ไหนเป็นต้นไม้เป็นสิ่งที่จะมาทำให้ทุกข์ให้เดือดร้อนเจ็บปวดทุกขเวทนาคนตาบอดไปไหนก็ลำบาก เพราะไม่รู้ไม่ภาวนาฉันใดคนที่ตาดีนี่แหละแต่ไม่ภาวนาไม่ละกิเลสความโกรธโลภหล,ลงในจิตในใจของตนออกไปในใจนั่นแหละมันเหมือนตาบอดมันมองไม่เห็นรู้ไม่ได้ว่าอะไรอะไรอยู่ในตัวในใจของเรากิเลสความโกรธอ,อยู่ในใจก็ไม่รู้ กิเลสความโลภความอยากในใจตัวเองก็ไม่รู้กิเลสความหลงในจิตในใจ,ในใจตัวเองก็ไม่รู้เมื่อจิตใจไม่รู้อันนั้นแหละเรียกว,ว่าเป็นคนตาบอดในหรือว่าบอดตาใสตาเมินอยู่แต่ว่ามันบอดบอดที่ไม่รู้ทำคำสอนพระพุทธิเจ้าบอดที่ภาวนาพุทธโธไม่ได้ แต่ความลุ่มล้องมัวเมาไปจะาตามอำน,นาจกิเลสรู้ได้เข้าใจต่อไปให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาให้ได้ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก เมื่อมีภัยอันตรายมาถึงตัวเข้าเมื่อใดเวลาใดก็ไม่ต้องยิตกวิจารณ์เพราะเราได้ภาวนาไว้แล้วได้ละกิเลสความโกรธให้หมดไปแล้วได้ละกิเลสความโลภให้หมดไปแล้วได้ละความกิเลสความหลงให้หมดไปแล้วจิตใจก็ไม่าวาผาวมมีแต่ภาวนาลูกเดียวภาวนาเรื่อยไป อยู่ในตัวอยู่ในใจอยู่ภายในไม่ไปอยู่ภายนอกไม่ลหลงไหลไปอยู่ใต้อำนาจปฏิบัติของผู้ปฏิบัติจะต้องเจริญาวัสตั้งใจอยู่ทุกเมื่อเชื้อวันแลาว่าทุกลมหายใจเข้าออกหรือยิ่งกว่าลมหายใจเข้าออก จิตใจของผู้นั้นก็จะทนจากความทุกข์ความเล่าร้อนด้วยกิเลสตัณหามานะทิฏฐิดวงจิตดวงใจก็จะผ่องใสสะอาดต่อต่อไปเมอ,อฉะนั้นอุบายท่นอีวังก็มีด้วยประกาศนี้ สัพพิติโยวิวัตถันตุสัพภโลโกมิสตุมาติาวัตวันตราโยสุขีเทคาโยโกภวะอธิวาธนาสีริชนจังวุทธาปจายิโนจัตาโรธรมมวาทันติอายุวันโนสุขังปาลัง